วันนี้ เหมือนเดิม เซย่าสติกเกอร์นะครับโอเรงย่า ได้มา6กับ10ตั้ง อันนี้น่าจะ10ใช่ไหม10ชิ้นอ่ะ สองสาขานะครับ บางสาขานี่เชลฟ์นี่แบบวางแล้วมันหลบอยู่ข้างในนะไม่มีราคาด้วยต้องไปดึงออกมาแต่ว่ามันยิงได้ก็โอเค บิวเพลงหน่อยดีกว่า แกะไปต้องมี music ด้วย ให้เข้ากับบรรยากาศ โอ้โหมาเลยสาขาแรก6กล่องอันนี้น่าจะครบมั้ง26/4แล้วนะ26/4แล้ว มา ไปไวๆเลย ตามหา ของแรต่อนะครับ ได้อะไรแรๆยังไม่ได้อะไรแรๆเลย ได้ BC LBC 4 มาอันเดียว มั้ง <coughs> เดี๋ยวนี้สำรวจแล้วว่าไม่มีการแกะ ไม่มีการฉีกขโมยสติกเกอร์ไปก่อนนะ ต้องดูดีๆนะครับเวลาไปซื้อมาเนี่ยไอ้รอยแกะอะไรพวกนี้บางทีมัน ผมก็ยังไม่เจอนะแต่ว่ามีใน Facebook ในกลุ่มเขาโดนและยังซื้อ6กล่องแบบแกะขโมยไปหมดเลย โคตรเลวอ่ะ <laughs> ทำไปได้20 บาทไม่มีปัญญาซื้อ บ้าหรือเปล่า ต้องจับแล้วปรับเท่าไหร่นะ1,000 เท่า เอาลืมเปิดวนลูป เอาเปิดวนลูปเพื่อน โอเค ให้มัน วนไปเรื่อยๆ นี่ไม่มานั่งไล่แล้วเดี๋ยวจะมาดูว่า ทีเด็ดหรือเปล่า ใบพิเศษจะไม่เปิดได้เลยอ่ะ พิเศษแต่ไม่มีตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวขนมไม่ให้เด็กพิการซ้ำซ้อนดีกว่า ชักเยอะ <coughs> มาลุยซองแรก ซองแรกมีอะไรดีไหม เลเซอร์อยู่หลังสุดนะโอ้โหขา เวอร์โก้ ฟินิก ฟินิก โม ไอ้นี่ มารินครอส มีเป็นเลเซอร์2ใบ โอเค ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรว้าว <coughs> ต่อไป มีครบตามจำนวนนะมีเลเซอร์2ถือว่าโอเค ซองที่2ครับ ได้อะไร มิโร่ GC 05 ไอโอเลีย นี่แล้วกัน จะได้ไม่งง เนี่ยแวบๆ ข้างหลังเป็นเลเซอร์ 2ใบ เดดมาร์ก มู นี่มูแน่นอน มูมันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นแนวข้าง 6ใบต่อ ซิกนัทโยงะ เปกัสซัส คามิวกับ เซย่า ไปแล้ว ยังไม่มีอะไรตื่นเต้น โอ้ย เหนียว เหนียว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  <coughs> มา ซองที่3 Aurora Execution ชิริว อันเดบรัน อันนี้แบ็กเซน แบ็กเซนใบต่อ โอ้ เห็นวิบวับแล้วข้างหลัง ปึ้ง ชุน ปึ้ง อีกนัดนะได้ เอา ดู ให้เลเซอร์แบบนี้ ใบเดียวซ้ำกันมาในซอง ถ้ามันเป็นใบหายากว่าอย่าง ให้มาได้ โอ้ย ปวดใจ ปวดตับ อ้าว GC4 มาแล้ว เป็นธรรมดา เป็น N N ปู ซิกนัท แบ็กเซน มู ชิริว อาเทนา 53 กับ2ที่4 ไม่มีอะไร ไปแบบสงบ จากไปโดยสงบ ไม่มีได้ใบพิเศษเลย เดี๋ยวลุ้นอีก10 มา ต้องมีความหวัง ต้องมีอะไรฮิตบ้าง ฮิต ฮิต ฮิตเคส นี่ไลบรา ลีโอ คามิว อีกแล้ว อควาเรียส ผู้เท่าโดโก นี่มันไหลใครวะ ดูไม่ออก น่าจะคามิวแหละ เดานะ เอ้า โดโก เหมือนกันเดะ อันนี้เลเซอร์ 2ใบ โอ้โห 212 ขาชูล่า ไปแบบสงบ ไม่มีอะไรว้าวเลยฮะ <laughs> โอ้โห อย่างฮา เอานะ สุดท้ายก็ยังต้องลุ้นกันอยู่ไปเรื่อยๆ ผมก็จะซื้อไปเรื่อยแล้วขำๆ เจอก็ซื้อ ได้ลุ้น มีอะไรทำ มู ไหลบ้า นี่ครบตัวแล้ว ชูล่า ข้างบน อาริกา คาเปล่า อาริก้าคาเปล่า2ใบห่อเดียวกัน186กับ99โอ้ไม่มีอะไรเลย จบไปอย่างจากไปอย่างสงบ6กล่องแรก โอ้ มา ความหวังหมู่บ้านชุดที่2อีก10กล่อง จะได้อะไรดีๆไปเนี่ย อุตส่าห์บิ้วด้วยเพลง ไม่มาเลย เพลงก็อาจจะไม่ช่วยอะไรหรือเปล่า เอาอย่างน้อยได้ขนมไปให้เด็กกินนะ ทำบุญไป เราไม่กินนะกินไม่ไหวแล้วแก่ <laughs> ขนมนี่มันให้เด็กกินจริงนะ ผู้ใหญ่กินไม่ไหว อันนี้ก็ ดีนะมีสติกเกอร์ไม่โดนขโมย เหมือนเดิมครับซื้อก็ ดูนิดนึงนะฮะว่ามันโดนแกะไปแล้วหรือยัง มิจฉาชีพเยอะเศรษฐกิจไม่ดีมิจฉาชีพก็ต้องมานะครับ เอ้ยมา10กล่องมันต้องได้บ้างอะ ใบพิเศษมีไหม นี่เขาขิงกันในเฟซกันน่าดูนะ แบบประเภทหยิบกล่องเดียวได้ใบพิเศษซาจิทาเลียสอะไรเงี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอานะ โอ้โหลึกลึกตกใจนึกว่าไม่มีสติกเกอร์มา <laughs> อันนี้ผมเคลมเป็นหลักฐานเลยนะเนี่ย <laughs> ถ่ายไว้เนี่ย เปิดมาไม่มีนี่น่าดู แต่มี2ซองเคยได้ปะเคยได้นะ2ซอง ในกล่องเดียวเนี่ยมีอยู่ ตอนนั้นพวกสั่งพวกยกลังอะแต่มันก็จะมีอันที่แบบ ได้ไม่ครบอะไรเงี้ยเยอะนะพวกเลเซอร์ขาดอะไรเงี้ย เลเซอร์คราวที่แล้วก็ไม่มีมีใบเดียวไงผิด เปิดให้ดูเห็นเห็นเลยมันได้ใบเดียว <laughs> ก็มีแต่ว่าเกิดขึ้นได้ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ มา10ซองสุดท้ายของวันนี้ โอ้ยเหนียว เหนียวฉีกไม่ออก หนังจะเข้านะครับเซย่าใครอยากไปดูก็ไปดูผมไม่ดู ชุดเชิ้ตเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยออกแบบโคตรแย่ นี่มหาชนมาเนี่ย24แต่มันน่าจะเป็นเลเซอร์นะ ธรรมดานี่น่าจะไม่เท่าไหร่โอ้โหดูที่ซ้ำแบบเป็นตับเลยอะ ให้ไรบ้ามาขา มารินคลอสเลเซอร์เบอร์210บวกอาเทนาโอ้ไม่ ไปแล้วหนึ่งปิ๋ว ขอพวก LBC 1 กับ 5 หน่อยเด้ อย่างน้อยปลอบใจ โอ้ให้ GC ธรรมดามาอีกแล้ว GC มีเป็นเข่งเลยอ่ะ เนี่ยคราวที่แล้วก็ได้ปูเอ้ยแมงป่อง เขาชูล่า อุ้ย เอานี่ขานี่ก็เยอะ เอาเห็นแล้ว โอ้ เซย่า กับไชน่า อิคิชุน เอ้ย โอ้โห ติด เบอร์ 7 กับ 188 ไม่มีอะไร ว้าวเลย ไปต่อ เรามีเยอะ กวาดหมดสาขาเลย ฟึบ ไอโอรอส นี้พิเซส นี่อันเดบรัน นี่หน้านี่ชากะเต็มข้อ อิคิเอามีสกายคอสโชว์โอ้โห159เลเซอร์ กับเบอร์ 4 เป็นภาพรวมนะ โอ้ ไปแบบเงียบๆ ใบพิเศษก็ไม่มี ใบ GC อะไรก็ไม่ได้ <laughs> คามิวโอ้โห ซ้ำ คามิว2ใบติด โอ้โห ขายซ้ำเละเลย อ้าวมีมาลีนไหม110 แต่เป็นธรรมดานะฮะ ถ้าได้เป็นเลเซอร์ก็จะดีหน่อย อันนี้ก็ หายากอยู่ หรือเปล่า ถือว่าอยู่ในหมวดหมู่ที่ คนตามกันอยู่กัน เอามาอีกแล้ว GC ธรรมดา GC Libra เบอร์ 7 นะ 204 โอ้ Sagittarius มู นี่ ชากะ เวอร์โก้ เพกาซัส เอย่า 61 ขาซิกนัท 691 นี่อะไรอ่ะ โอ้โห มีโล่แล้วดูให้แบบ ดู แม่งเลเซอร์ให้ใบเดียวกันมา เพื่อ คือน้อยแล้วยังจะแบบในห่อเดียวในซองไม่ควรซ้ำเปล่าวะ โอ้โห ให้แบบนี้แบบใครเก็บเลเซอร์นี่ชาติหน้าเต็ม <laughs> ให้ซองแล้วซ้ำกันนี้โคตรโหด โหดแท้ ชูรา มีไอ ฮีโร่ นี่อะไร อิคิกับเปกัสซัสเอามาอีกแล้วหน้าชากะอ่ะนี่ 99 เป็น A ดาวปาวาน โมเสส โมเสส มีอันเดบารันกับ อาเทนา โอ้ย ไปเงียบๆ เหลือแค่ 4 ซองสุดท้าย โอ้โห ไม่มีว้าวเลย มีว้าวเลยฮะ นี่อะไรอะ ซิกนัท โอ้โห ติดประกบหน้าประกบหลัง มีโล่ เปกาซัส เอาดูดิซ้ำแบบ ห่อเดียวกันซ้ำนี่มันเจ็บใจ อีกแบ็คฟินิก โอ้ 176 กับ ธรรมดาเลย ไปแบบเงียบๆ โดโก โอ้ ไม่มีใบพิเศษเลย ใบพิเศษเหมือนมันจะใส่เพิ่มเข้ามานะ เหมือน insert พวกการ์ด จะเป็นใบเพิ่ม มันจะทำให้สติกเกอร์มันมีเยอะกว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ชิริว โอ้ ขาเปกาซัสอีกแล้ว เพียบ 27 มา เจมินี่ สกายครอส 90 แบ็คฟินิก นี่ครบละ โอ้โห มิโลกับชิริว เงียบๆ ค่อนข้างเงียบ 2 ซองสุดท้ายฮะ โอ้โห ดวงไม่มาเลย ชิริว โอ้ได้ของ GC 8 เอ้า จาเมี่ยงมาอีกแล้ว โอ้โห เพียบเลย จาเมี่ยงนี่ได้บานแล้ว เริ่มบานแล้ว ร้อย อ๋อ คาเปล่า โอ้ ชิริว อีกนัก ไปแบบเงียบๆ เลเซอร์ พิเซสกับชากะ ข้างล่างเป็นอิคิ ครึ่งล่าง หมดแล้ว ซองสุดท้าย ไม่ว้าวเลยอะ กริป เรียกว่ากริป อะไรเนี่ย มิโล เคียวโก เอกซัส กับชัย กับมาลีน เอ้ย กับชัยนา นี่มือ เจมินี่ เซย่า ซิกนัทขา โอ้ GC 3มาอีกแล้ว โอ้ ได้เกาะมาอันเดียวนะ เรียบร้อย มีอะไรดีวะเนี่ย เลเซอร์ไม่มีอะไรดีเลย สรุป อันนี้ก็น่าจะมีมารีนมั้ง มารีน มีจาเมี่ยง มารีนน่ะน่าจะดีสุดแล้ว ในเนี้ย <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาไปจัดลงกล่องอยู่ดี เก็บไว้ก่อน เอ็นก็ครบยากอะ ตอนนี้มันเหมือนมันกักๆอยู่อะ โอเค ตามนั้น พรุ่งนี้ว่ากันใหม่